สวัสดีค่ะ Hi everybody สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลก แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะคะ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเกะกะนิวส์นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องความคืบหน้าในคดีที่คุณอัจฉริยะฟ้องหมิ่นประมาททนายดังท่านหนึ่งกับนักข่าวช่องดังช่องหนึ่งนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์กันแล้วก็พาดพิงถึงครอบครัวของคุณอัจฉริยะให้ได้รับความเสียหายนะคะ แล้วทนายดังท่านนั้นแล้วก็นักข่าวดังท่านนั้นก็โดนหมายเรียกไป2ครั้งแล้วไม่ไปรับทราบนะคะ ก็เลยต้องโดนหมายจับนะคะ แล้วก็ได้ไปพบพนักงานสอบสวน แล้วก็ทำการประกันตัวออกมาแล้วนะคะ แต่ทางคุณอัจฉริยะนะคะ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ จะไม่มีการยอมความเด็ดขาดนะคะคุณอัจได้เอาภรรยาแล้วก็ลูกวัย9ขวบไปเป็นพยานเพิ่มในสำนวนในชั้นศาลด้วยนะคะ เพื่อมัดตัวผู้ต้องหาให้แน่นนะคะ ไม่ให้ดิ้นหลุดได้นะคะ และก็จะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งนะคะ จากทั้งสองท่านเลยนะคะ จากการที่ท่านทนายดังนะคะได้ให้ที่ท่านได้ให้ไปสัมภาษณ์ว่าได้มีการติดต่อกับเจ้าท่านเจ้าใหญ่นายโตไว้นะคะท่านนั้นท่านนี้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปพบปรึกษาหารือเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ แต่ก็ชักจะไม่มั่นใจแล้วล่ะว่านายตำรวจใหญ่เจ้าใหญ่นายโตเหล่านั้นจะกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยในหรือมายุ่งเกี่ยวในคดีนี้หรือไม่นะคะ แต่ถ้ามีเจ้าใหญ่นายโตเข้ามายุ่งเกี่ยวในกรณีนี้นะคะแล้วก็ทำให้คดีนี้เบี่ยงเบนหรือเกิดความไม่เป็นธรรมต่อครอบครัวของคุณอัดนะคะ คุณอัดเขาก็เตรียมทนายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่จะแจ้งความกลับนะคะ ฟ้องกลับนะคะ เอาคืนเจ้าใหญ่นายโตเหล่านั้นนะคะที่คุณอัจฉริยะยืนยันแบบนี้ก็เพราะดูแล้วว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นน่ะป่านนี้ยังไม่มีความสำนึกหรือยอมรับในความผิดของตนเลยแม้แต่น้อยนะคะ ยังแสดงท่าทีแข็งกร้าวนะคะ กร่างใหญ่อยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเมื่อเขายังไม่สำนึกก็จะทำให้เขาสำนึกให้ได้นะคะ โดยการนำภรรยาและลูกวัย9ขวบนะคะ มาเพิ่มเป็นพยานในสำนวนในขั้นตอนของศาลนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาทั้งสองดิ้นหลุดได้อย่างแน่นอนนะคะ จะต้องเอาความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูท่าทีคดีนี้คงจะไม่จบลงง่ายๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วเกก็มีกลอนมาฝากด้วยนะคะ กลอนแค่บท สองบทนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ จะเอาให้ไปถึงซึ่งที่สุด ไม่ยอมหยุดอ่อนข้อ ขอยอมถอย ทั้งทางแพ่งแห่งอาญาตั้งตาคอย หนักไม่น้อยงานนี้ชี้ชะตา ใครทำสิ่งใดไว้ได้สิ่งนั้น เยาะเย้ยหยันขำขันเขาเฝ้าหรรษา รู้หรือไม่ว่าใจเขาเศร้าโศกา เจ็บยิ่งกว่าคว้าคมมีดมากรีดใจ จริงไหมคะ เวลาพูดถึงคนอื่นตัวเองไม่รู้สึกหรอกสนุกสนานเยาะเย้ยถักถางเขา แต่คนที่เรากำลังพูดถึงเขาพาดพิงถึงเขาในลักษณะแย่ๆแบบนั้น คุณรู้ไหมเขาเจ็บแค่ไหน เขาช้ำใจแค่ไหน เขาเสียใจแค่ไหน คุณไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คุณก็ยังไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นคุณอัจฉริยะจึงจะเอาให้ถึงที่สุดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมข่าวสารจากช่องเกะกะนิวนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Take care. Bye bye.